ตรีผลาก็เป็นตัวที่เหมือนเป็นยาบำรุงนะคะเป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกาย สมอพิเภก สมอไทย มะขามป้อม ทั้งสามนี้ระคนกันเข้าได้ชื่อว่าตรีผลา ถ้าผู้ใดได้บริโภคอาจระงับเสียซึ่งโรคอันบังเกิดแต่ดี เรามาดูสรรพคุณของตรีผลานะคะ ถ้าในคัมภีร์สรรพคุณเนี่ยเขาจะบอกว่ามะขามป้อมอ่อนเนี่ยนะคะ มันมีรสเปรี้ยวแล้วคนกับรสหวาน รู้แก้ผิวหนังมังสาให้บริบูรณ์ การทำให้เสียงเพราะ แล้วก็รู้แก้พลดึกแก้พยาธิในกองเสมหะ หมายถึงว่าคนที่มีเสมหะเนี่ยบางทีมันอาจจะมีพยาธิไปในนั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จำเป็นนะคะ ตัวมะขามป้อมเนี่ยเวลาเขาใช้ทำตรีผลาเขาใช้ทั้งอ่อนทั้งแก่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวสรรพคุณอ่อนกับแก่เนี่ยไม่เหมือนกัน สรรพคุณต่างกัน แต่เวลาทำเป็นตรีผลาเราจะใช้ทั้งคู่นะคะ ส่วนมะขามป้อมแก่เนี่ยมันมีรสทั้งหมด4รส มะขามป้อมอ่อนมีรสเปรี้ยวระคนกับหวาน แต่พอแก่ปุ๊บมันจะมีรสฝาดขมเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดด้วยค่ะ เห็นไหมคะรสยาได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าจะรักษาเขาได้ยังไง ต้องรักษาที่รสยา ตัวมะขามป้อมแก่เนี่ยเขาบอกว่ามันรู้ห้ามเสียซึ่งลมและไข้อันพิเศษ รู้ห้ามเสียซึ่งลมและไข้อันพิเศษ อันนี้คือคุณของมะขามป้อมนะคะ อีกตัวก็คือสมอพิเภก คำว่าตรีผลาจะประกอบได้3ตัวมะขามป้อม สมอพิเภกและสมอไทย สมอพิเภกเนี่ยมันเป็นฉายาของผลไม้ที่ไม่ยอมแก่ เพราะฉะนั้นคนที่ทานสมอพิเภกอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ เขาไม่ค่อยแก่ ลูกมันจะเหมือนนวลๆตลอดเวลา ไม่ว่ามันจะแก่จะอ่อนมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะคะ เขาเลยตั้งชื่อมันว่าผลไม้ที่ไม่ยอมแก่ และเวลาเรากัดกินเนี่ยมันก็จะชุ่มๆคอ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาซื้อมาได้เราก็จะซื้อที่เป็นลูกแบบนี้นะ อย่าไปซื้อที่มันแตกๆแล้วอะเพราะผลไม้3ชนิดเนี่ยมันมีความพิเศษของมันในตัวจริงๆมันเขาถึงชื่อว่าผลไม้มหัศจรรย์ เพราะเวลามันแตกปุ๊บมันจะเป็นเชื้อราทันทีนะคะ มันจะเป็นเชื้อราเกิดขึ้นทันที แล้วมันเกิดขึ้นภายในคืนเดียว เราเคยเอามาทำเนี่ยเราสดๆเนี่ยนะคะ สดก็สีนี้นะ พอเราทุบมันแตกปุ๊บเพื่อเราอยากให้มันแห้งเร็วพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องใส่ตู้อบ ปรากฏว่าเช้ามาดูมันเป็นราหมดเลย นะคะ เพราะแสดงว่ามันเกิดเชื้อราได้เร็วมากทั้งที่มันเปรี้ยวนะ คนโบราณเขาจะพกติดตัวแล้วก็เอาไว้กัดกิน อะไรก็ได้ใน3ตัวเนี่ย เวลาเขาเดินป่า มันจะทำเขาให้เขาไม่หิวน้ำ อันนี้คือนี่สมอพิเภกนะคะ ผลไม้มหัศจรรย์3ตัวเนี้ยเขาจะใช้ทั้งอ่อนทั้งแก่ เวลาทำตำรับยาตรีผลาเขาไม่ใช้ตัวเดียว เพราะเวลาใช้อ่อนเนี่ยสมอพิเภกเขาบอกว่า มันมีรสเปรี้ยว รู้สังหารเสียซึ่งลมและไข้อันพิเศษเหมือนกัน เมื่อกี้มะขามป้อมก็เหมือนกัน รู้สังหารเสือซึ่งลมและไข้อันพิเศษเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้คือสมอพิเภกอ่อน แต่พอสมอพิเภกแก่เขาว่ายังไง เขาบอกว่ามันมีรสฝาดไม่มีรสเปรี้ยว นะคะในขณะที่เขาบอกมันไม่ยอมแก่ไงแต่ถ้าเจอแก่มันจะมีรสฝาด แต่มันก็ยังไม่ค่อยจะเจอนะคะเพราะส่วนใหญ่มันก็กึ่งแก่กึ่งอ่อนอยู่เนี่ยค่ะเขาบอกว่ารู้แก้โรคอันบังเกิดจากจักษุและรู้แก้ธาตุกำเริบและไข้จับ เห็นไหมคะแก้ไข้ได้ด้วย เพราะนั้นก็เหมาะกับช่วงที่เราเกิดโรคระบาดตอนนี้เพราะมันแก้ไข้ในตัวได้ด้วย รู้บำรุงธาตุแก้ริดสีดวง เมล็ดนั้นแก้บิดได้ทั้งปวง ส่วนสมอไทยก็เหมือนกันมันมีทั้งแก่ทั้งอ่อน สมอไทยบางคนก็จะเรียกว่าสมอป่ามันจะ รู้แก้ลมอันละสัมละสายในอุทร และแก้บิดดอกรู้แก้ลมอันลั่นในหูมีอาการแบบหูดังมันจะดังจิ๊ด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 อะไรพวกนี้ค่ะส่วนกะพี้มันเนี่ยแก้ไข้แก่นก็รู้แก้โลหิตแล้วก็แก้ในคอได้คอที่เป็นเม็ดหนามเหมือนเราระคายคอตลอดมันแก้เสมหะได้ที่จะดูแลร่างกายเราไม่ให้เป็นไข้เพราะว่าเวลาเสมหะมันเริ่มก่อตัวเนี่ยเราก็จะเริ่มเจ็บคออวัยวะภายในคอเนี่ยต่อมทอนซิลเอยหรือว่าต่อมน้ำลายเอยมันก็จะเริ่มการอักเสบมันทำให้เชื้อโรคมันติดเราง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเรากันไว้มันก็จะทำให้เราไม่เป็นอะไรนะคะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะป้องกันแต่มาดูเวลามันรวมกันนี่คือความมหัศจรรย์มากกว่าเวลามันรวมกันเป็นคำว่าตรีผลาเนี่ยคุณแห่งตรีผลากล่าวคือสมอวิเภกสมอไทยมะขามป้อมทั้งสามนี้ระคนกันเข้าได้ชื่อว่าตรีผลาถ้าผู้ใดได้บริโภคอาจระงับเสียซึ่งโรคอันบังเกิดแต่ดีรู้แก้ซึ่งเสมหะและลมในกองธาตุกองฤดูกองอายุสมุฏฐานนั้นๆนี่ตามคัมภีร์นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเขาบอกว่าถ้าผู้ใดได้บริโภคอาจระงับเสียซึ่งโรคอันบังเกิดแต่ดี ดีก็คือดีทำหน้าที่อะไรดีทำหน้าที่ย่อยอาหาร เวลาเรากลืนอาหารไปปุ๊บดีก็จะฉีดสเปรย์ตัวมาปุ๊บเพื่อมาย่อยอาหารที่กินเข้าไป เรากลืนคำใหญ่น้ำดีก็จะพ่นออกมาแรงถ้าเรากลืนคำเล็กน้ำดีก็จะออกมาน้อยๆนะคะน้ำดีเนี่ยมีนะที่ย่อยอาหารเมื่อไหร่น้ำดีมันเหนียวข้นนั่นคือเตรียมตัวอวัยวะมันจะแย่หนึ่งเกิดการอุดตันของน้ำดี อันที่สองน้ำดีในการย่อยอาหารไม่มีประสิทธิภาพทำให้การย่อยอาหารไม่สมบูรณ์เราก็จะเกิดกรดแก๊สในกระเพาะเรามากขึ้นก็จะทำให้กรดแก๊สเนี่ยมีความร้อนก็ระบายขึ้นไปสู่ตับ ตับก็เกิดการอักเสบนะคะต่อมน้ำดีอะไรพวกนี้ก็จะแย่ด้วยตับอ่อนก็จะอักเสบด้วยเพราะฉะนั้นไอ้น้ำดีตัวนี้มันร้ายยิ่งกว่ามะเร็งนะคะมันเป็นโรคที่ร้ายยิ่งกว่ามะเร็งเมื่อไหร่เจอโรคอย่างน้ำดีเนี่ยโอ้โหรักษานานมากรักษา ประมาณ 2-3 เดือนนะคะฝ่าน้ำดีมันจะปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเราคิดว่าเราจะป้องกันตัวเองแนะนำให้กินตรีผลาไปเรื่อยๆนะคะกินอาจจะสักเดือนหนึ่งพักสักอาทิตย์หนึ่งกินใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะวนอยู่อย่างเงี้ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเราไม่ค่อยจะอ่อนแอ ฤดูฝนถ้าเราไปกินเปรี้ยวเยอะก็ต้องไปกินสมอพิเภกเยอะถูกไหมแต่ผิด เพราะว่าเปรี้ยวปุ๊บเนี่ยเราต้องกินสมอพิเภกน้อย สมอพิเภกน้อยสุดเลยคือส่วนของมันเป็น12 8 4ใช่ไหมน้อยสุดก็คือ4ส่วนมะขามป้อมเปรี้ยวน้อยกว่าสมอพิเภกคุณก็กิน8ส่วน สมอไทยเปรี้ยวน้อยกว่ามะขามป้อมคุณก็กิน12ส่วน อันนี้คือหน้าฝน นะคะหน้าฝนที่จะต้องปรับตอนนี้ที่กินคุณก็ไปหามาต้มกินได้นะแต่ว่าที่บอกต้องหาที่มันเป็นเม็ดที่คุณมั่นใจว่าไม่มีเชื้อราเพราะนี่เชื้อราเยอะมากนะคะ ถ้าใช้สดได้ก็ยิ่งดีนะคะไม่งั้นก็ต้องใช้สารสกัดไปเลยเพราะว่าเวลาเขาสกัดเขาก็ส่วนใหญ่เขาสกัดจากของสดอยู่แล้วคือถ้าทานทั่วไปให้ทานตรีผลาปกตินะคะแต่ถ้าเป็นโรคแล้วเช่นสมมติเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ต้องเป็นโควิดเราถึงจะไปกินพวกมหาพิกัดมันจะป้องกันโรคที่เกิดขึ้นกับดี เพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวกับฤดูดีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุกทั้ง3ฤดูเหมือนกันฤดูร้อนดีก็จะลักษณะร้อนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตัวดีเนี่ยก็คือน้ำดีของร่างกายเราเนี่ยก็เป็นเอาไว้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเรากินตรีผลาเพื่อพยุงน้ำดีให้มันทำงานให้มันปกติ มันจะได้ไม่ทำให้ร่างกายเราป่วยได้แค่นั้นก็เราทานเป็นน้ำเนี่ยเราก็ดื่มวันละแก้วอย่างเงี้ยค่ะก็พอแล้วค่ะหรือว่าถ้าเรากินเป็นแคปซูลที่เป็นสารสกัดก็กินแค่สองแคปซูลก่อนนอนเงี้ยก็กินให้ได้1,000 มิลลิกรัมอย่างเงี้ยค่ะก็พอแล้วค่ะ คือเราจะเติมน้ำผึ้งก็ได้ค่ะเพราะว่ามันจะฝาดหน่อยเวลาเรากินเพียวๆมันไม่อร่อย นะคะที่เราทำที่คุณพ่อทำให้ฉัตรทานมาตลอดก็คือท่านใส่หล่อฮั่งกล้วยลงไปค่ะท่านใส่เข้าไปเพื่อไปลดความร้อนนะคะก็มันก็เลยทำให้รสชาติมันออกหวานๆมันก็เลยอร่อยขึ้นค่ะ